สวัสดีครับ พบพ้อกับกระดำทั้งช่องเดชญ่าชาแนลเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้ได้เมนูอ่า ต้มซั่วต้มซั่วน้องงัวพี่น้องนี่อยู่อยู่กับลูกสาวมาเข้ากล้องเลยเด้สวัสดีค่ะก่อนเด้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมหนูดื้อไหม
ไม่ดื้อ
โอเคหนูไปนั่งตรงนู้นนะพอกินข้าวแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ
ทำไมพ่อไม่ใส่ตัวนี้
เออใส่แล้ว
ทำไมพ่อไม่ใส่ตัวนี้
นี่ เออใส่เรียบร้อยแล้วลูก นี่ต้มซั่วไอ้ต้มซั่วน้องงัวพี่น้อง
ทำไมไม่ใส่อันนี้ก็ใส่นะ
อ่าใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่ อันเนี้ย
มามาพี่น้องมา อันนั้นแหละพ่อใส่แล้วค่ะ
พ่อเอามาใส่ตัวเอง ทำไมพ่อไม่ใส่ตัวหนู
อืม
อย่าพูดอ่ะ พ่อหนูอย่าพูดเลย
อ่า
พ่ออย่าพูดอ่ะ
มันก็เอาไปใส่สิ
ไม่ใส่ได้
อืม
เอาใส่แต่ซัดแบตได้ไหม
อืม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ นี่พี่น้อง
เอ๊ะ
ไข่สามัน
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ก่อนยังไงพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
อืม หืม
ทำไมไม่ได้ยิน
มันก็ได้ยินได้ยินในโทรศัพท์มันแล้วลูก อืม
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอันนี้
มันไม่ได้ยินแล้วเพราะของคุณเนี่ยนั้น
พ่อยังไม่ซัดแบตใช่ไหม
ใช่
ซัดตรงไหนอ่ะ ซัดตรงนี้เหรอ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนก็ใช้ให้
ไม่อยากซัด พ่อซัดให้หน่อยซัดไม่เป็น อ่ะ ซัดให้หน่อย ซัดไม่เป็น
อืมอืมอืมเดี๋ยวไว้ก่อนลูก มันใช้ได้พรุ่งนี้ลูก
ไม่อยากซัด ถ้าพ่อไม่ใส่หนูไม่ใส่ ไปพูดไปพูดของปลอมด้วย
อืม
นี่
อืม
สวัสดีครับเพื่อน
อืม
เพื่อนคืออะไร
ดูก็ตัวแสบพี่น้องเลย
เพื่อนใหญ่
<laughs> บอกอยู่จ่อยจ่อย
คนดูคนดู โอ้บอ
อืม อืม
เรียบร้อ
ต้มซั่วพี่น้อง
ย
ต้มซั่วใส่อะไร ต้มซั่วใส่ผักแพรวพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพ่อ พ่อนี้ที่ดีป่ะ
ดนได้พี่น้องบ่ได้กิน
ที่ดี
หนองวัว
พี่ดีพี่ใจเพลงพี่ดีพี่ใจเพลง
อืม
เอ้ยพ่อ
อืมไม่เสียงดังค่ะ อืม
พ่อ พ่อพรุ่งนี้ชวนหนูขึ้นมาด้วยนะ
โอเค
ชวนขึ้นมาละละใส่ตรงนี้ด้วยนะ
อืม
ละมาซัดเบ็ดด้วย
อืม
ซัดไปก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อกินหมดก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อไปซัดให้ อืม พ่อพ่อจะซัดตอนไหนอ่ะ
อืม สักพรุ่งนี้ครับ
ฮะ
สักพรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยว จะซัดตอนนี้
อืม
มีบัตรด้วยอ่ะ
เสียงเจ้าเจ้าน้ำเนื้อได้พี่น้องเลย อยู่กับลูกสาวนี่
มีก่อนมีบัตรอะไร เขาบอกว่าใช้ไม้ก่อน แล้วซักทีหลังด้วย อ่ะมานั่งกันเลย จริงจริง จริง ข้อนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย
มันขาตั้งไงลูก
ขาตั้งเลยอ่ะ
ขาตั้งกล้อง
ยังไงพ่อ
อืม
เขาได้เอาตั้งกล้องนี่นะ ตอนนี้เขาเอาไว้ตั้งกล้องอยู่
ถ้าอยู่น้ำพี่น้องเลยถามบทคลิปหรอ เบาเก่ง
บอดิ
อืม
หายไปไหนอ่ะ อีกอันนึงหายไปไหน
อืม
ที่ซับเป็ดด้วย อืม ไม่ได้ตั้งใจนะพ่อ มีซับเป็ดด้วย พ่อ
อืม
ถ้าแบตหมดไปซัดเหรอ
อืม
เนี่ยมันมีที่ซัด
อืมใช่ครับ
มีของเขาเนี่ย
โอ้แซ่บดีขนาดได้พี่น้องเด้อ แซ่บสำหรับผู้ที่กินได้พี่น้องเด้อบางคนก็บ่กินได้พี่น้อง
เฮ้ย มีแก้ว มีทั้งหมดเลยอ่ะ พ่อ เฮ้ย มีได้ไงอ่ะ พ่อ แล้วใส่ไว้ ใส่ไว้ตรงนี้มันหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่กิน
เสียงเจ้าเจ้าเลยพี่น้องเลย บดคลิปละ
พ่อทำไมไม่ซัดไม้ให้หนู ซัดไม้ให้
อืมยังไม่ได้ชาร์จไง
อืม นี่ไง ที่บีบด้วย มาบีบตรงนี้ละกัน
มักไข่สายังไงกรุบกรุบดีขนาดได้พี่น้องเลย
ซ้าย
ไม่เล่นเสียงดังนะลูก
หัว ซ้าย หัว ซาลินตินดิน หนึ่งเกิดหนึ่งเกิด ซ้าย หัว ห้าที่หก ห้าที่เจ็ด
อืม
ห้าที่แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งอยู่ดาวเพลง ไทยมานะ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  ซ้าย ขวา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 จะล้างนุ่นนะ
โอ้ ใจเข้าไปบางครั้ง ขึ้นดังหินแล้วพี่น้อง
ขวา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 อยากโดนตบ
นี่นี่ ไข่ซาใส่กับไอ้พาคิริวพี่น้อง
เออ ที่สามที่สี่ที่ห้า
พาคิริวหรือพาอ้อมพี่น้องโอ้
ที่หก ที่เจ็ด
กรุบกรุบคักขนาดนั้นได้หักกล้วยมันแห้งคักเลยพี่น้องเลย
บอเด้อที่ดีไม่เข้าใจ ตอนนั้น
มาลาดบัวไว้พี่น้องแก่แห้ง เม็ดแข็งโป๊กเลยพี่น้อง
ซ้าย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 มาขวาซ้ายซ้ายขวาขวา ซ้ายมาขวาซ้ายซ้ายมาขวา ซ้ายมาขวาซ้ายมาขวา ซ้ายมาขวาหนูไปหาแฟน
อืม
แต่วันนี้หนูไม่ไปร้าน วันนี้หนู มีคนเป็นหวัดแต่มีซี ลาดีเจ ลาดีเจ ไม่เข้าใจแต่โดนตบ สาดีจ้า จ้าไม่เข้าใจ
อืม
สาดีเจ อูอูอู อาอาอา อีดีเจ อูอูอู อาอาอา อีอีอี คูลาซิน ในตอนนี้ ตอนที่ฉันมาตก ตอนที่ฉันมาตก ฉันตกฉันตกอีนี้ไม่เคยเข้าใจ ฉันจะโดนตก โดนตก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  อุ้ย ทำไมใส่เก่ง ปิ๊บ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  พ่อ ตอนเด็กพ่อยังเอาบ้านอันเก่าให้หนูเล่นเลยนะ
อืม
ตอนที่พ่อป้อนข้าวตอนเด็กอ่ะ
อืม
ที่หนูเล่นอยู่นั่นน่ะทำไมพ่อไม่ให้หนูอ่ะ
อืม มันโตแล้วไง
หนูอยากเล่น
ไม่อันนั้นบ้านลมมันต้องไปเป่า มันเป่าไม่ได้ลูก
อยากไปซื้อเหรอ
มันแตกแล้ว
แตกตรงไหนไม่มีหรอกไม่ได้แตก มันไม่แตกหรอกพ่อ มันไม่แตกหรอก
ขาแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ ที่ซะที่เป่าลงอะไปซื้อ
อืม
อ๋อคุณก็บ้าเหมือนกันนะเนี่ยปวดหัวประสาทของพ่อแล้ว
อืม อืม
พูดตรงไหนเดี๋ยว ไม่ไม่เอ่ย นั่นแหละ นี่พ่อ
อืม
ตัดผมมาใหม่ ตัดผมพัดกล้อง
โอ้แซ่บดีขนาดพี่น้องเลย
ปิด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  พ่อ นี่นะ
แต่แซ่บสำหรับคนกินนะพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดบ่กินกะ
พ่อ พ่อเห็นอะไรไหม
นะ บ่ว่ากันพี่น้องของแซ่บส่วนบุคคล
พ่อ
นั่นเป็นของแซ่บส่วนบุคคลพี่น้องผู้กินผู้มักกะแซ่บผู้บ่กินบ่อะไรก็
โอ้
คือว่าล่ะตามนั้นพี่น้อง
อะไรมาก
อ่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจได้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามในทางช่องเดชญ่าชาแนลนะครับ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน
พ่อ
สวัสดีค่ะก่อน